สวัสดีครับผม วันนี้จะมาหาผัก กินข้าวกลางวันครับผมว่าจะกินกับอะไรดี นี่เป็นโอ้โหระพา เก็บโหระพาดีกว่า กินกับอะไรดีข้าวเที่ยง เก็บโหระพาก่อนนะครับ อืมเด็ดมาแล้ว โอ้งามงามงามนะครับเนี่ย เดี๋ยวไปดูกันว่าเที่ยงนี้จะกินข้าวกับอะไรครับ สวัสดีครับผม มาเด้อครับมาเด้อกินข้าวเที่ยงกันเด้อครับ อ่า ยำปลากระป๋อง กินกับ ใบโหระพาที่เก็บมาเมื่อกี้ที่ปลูกไว้ข้างบ้านจ้า อร่อยครับอร่อยกินกับยำปลาป๋องอร่อยทีเดียวเลยเหรอครับ มาเด้อพี่น้อง กินข้าวเที่ยงกันเด้อครับ ยำปลากระป๋องทรงเครื่องอาหารบ้านๆแต่อร่อยนะครับ มาครับมา แซ่บอย่าบอกใครนะครับ กินกับผักสดๆปลูกเอง อร่อยเด้อจ้า
แคมเปญอมรินทร์แฟนโหวตหกสามสี่ เอช ดี แอป ชวนโหวตโพลคำถามแฟนตัวยงอมรินทร์ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รับฟรีโค้ดส่วนลดร้านละหนึ่งร้อยบาทโหวตสิบวันแจกหกโค้ดเท่านั้นยังไม่พอ แจกรางวัลใหญ่มูลค่ากว่า ห้าแสนสี่หมื่น บาท ที่บูธอมรินทร์ทีวีในงานอมรินทร์เอ็กซ์โปวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประตูฮแปด ศูนย์การประชุมแห่งชาติ
เอาไว้คลิปหน้าหาแนวกินของอร่อยแซ่บๆอีกต่อไปนะครับ ยังไงก็ช่วยฝากช่องทางผมด้วยนะครับผมช่องผมโอ๊ตอะไรก็ได้ชาแนลนะครับผมนี่สวัสดีครับฝากด้วยนะครับ